โอ้โห
ขามันออกก่อนเนาะ
เออ
มันตื่นผู้ชายเนาะ แล้วก็เมือ ก็เมือได้ส่ำเจ้ามานี่แหละ จมูกเพิ่นออกมาเนาะ
แม่น
ข้อยก็เลยยืนเบิ่งคราวหนึ่ง มันเบ่งบ่อยากเป็น ข้อยเลยไปจับหม่องจมูก บัดนี้ตาเพิ่นเฮ็ดพิบพิบพิบ
นั่นแหละ
ข้อยเลยผูกใส่หั้นไว้
ครับ
เพิ่นก็เลยถอยหลังไปทางนั้นเนาะ มันบิดมา มันสิเหลือหม่องนี่นะ ข้อยก็เลยซอยดึงเพิ่นหน่อยหนึ่ง
งัวสาวคลอดลูก
ก็ไหลแบบง่ายเลย
ตัวนี้เพิ่นเป็นงัวสาวบ่นี่
งัวสาว
แม่นบ่
งัวสาวนี่ ลูก อีแห่ๆ นั่นนะ
ลูกแรกบ่ตัวนี้นะ
ลูกแรกนะนี่นะ
โอ้
อีที่เจ้ามาเมื่อยามมื้อเช้ามันบ่ยอมน่ะ
โอ้ ที่โทรหาผม อันบางว่าเพิ่นบ่เบ่งบ่นั่นเนาะ
แม่น เพิ่นบ่เบ่งมื้อเช้านี่
กรณีน้ำคร่ำแตก น้ำคร่ำแตกนี่ ถ้าน้ำคร่ำแตกแล้ว กรณีงัวคลอดลูกใหม่นี่ ถ้าแตกพัวแล้วนี่ ภายในชั่วโมงหนึ่งถ้าบ่ออกแสดงว่าผิดปกติแล้ว
แม่น เพราะว่ามื้อเช้าสังเกต
ครับ
ก็เกือบหั้นนะ
ฉะนั้น
โทรหาน่ะ
ฉะนั้นเฮาพี่น้องเกษตรกร ถ้าเห็นหนึ่งกรณีงัวคลอดลูก ถ้าเห็นน้ำคร่ำแตกแล้วนี่ ชั่วโมงหนึ่งยังบ่ออกแสดงว่าผิดปกติ เพิ่นจะผิดท่าอย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้ บ่เห็นโผล่ออกมาน่ะ เพิ่นจะถ่วงครับ แต่กรณีบางตัวเห็นออกมาสองตีน แต่ว่าหัวบ่เห็น หัวอยู่ข้างใน หัวอาจจะเดอะขึ้น หรือคอบิดก็ได้ คือกรณีผิดท่าครับ เฮาก็ต้องซอยเพิ่น แต่เคสตัวนี้น่ะ เคสตัวนี้ที่เจ้าโทรหาผมน่ะ คือเพิ่นออกมาสองขาเนี่ย ผมถามว่าเห็นบ่สองขาเนี่ย เห็นปากอยู่บ่ ผมก็ถามเห็นปากบ่ เจ้าก็ว่าเห็นปากแน่ เห็นปากอยู่ข้างในแน่
ปากน้อยๆ หั่นน่ะ
นั่นแหละ
แต่หังเหิงแน่ ประมาณสักครึ่งชั่วโมงเพิ่นจัง
ครับ
เพิ่นจังปล่อย
เพิ่นจะออก เพราะงัวสาว เพราะว่าช่องคลอดเพิ่น อันนี้ช่องเชิงกรานเพิ่น
ยังน้อยเนาะ
แม่นน้อย แต่ว่าบางตัวสัตว์บางตัวบ่เบ่ง งัวสาวบ่เบ่ง แล้วก็เพิ่นฮัดนะ มดลูกเพิ่นก็ฮัดแน่ เพิ่นยังบ่ทันได้เคยได้ลูก เฮาก็ต้องดึงซอยเพิ่นครับ
มื้อเช้าดึงซอยเพิ่น หัวมัน ตามันออกมาแล้วเนาะ มีตาเหลือแต่หัว ลักษณะคือสิใหญ่แฮง ก็เลยซอยจับ
ใหญ่
เบ่งเนาะ ไหล ไหลเฮาก็หยุดน่ะนะ
ครับ ถ้าเฮาผสม ถ้างัวแรก งัวสาวนี่ งัวลูกแรกนี่ ถ้าผสม
บราห์มัน
ลูกผสมชาโลเล่ คือตัวนี้น่ะ เคสตัวนี้ สมชาโลเล่ มันจะคลอดยาก ถืกท่าอยู่แต่คลอดยากจังหน่อย เพราะว่าหยัง แรกคลอดจะใหญ่ช่วงหัวกับช่วงอันนั้นนะครับนะ ช่วงเขาเอิ้นว่าช่วงกกหน้า ขาหน้านะครับ
อ๋อ ขาหน้า
เพิ่นใหญ่
ใหญ่แฮง
เอิกใหญ่ เพิ่นก็ฮัด เพิ่นก็บ่ค่อยอยากออก ออกยากแหน่จักหน่อย แต่ถ้าลูกผสมบราห์มัน มันจะคลอดง่าย เพราะว่าแรกคลอดมันโตบ่ใหญ่ครับ แต่ถ้าสมเล่มันจะคลอดยากแหน่จักหน่อย แต่ถ้ากรณีถืกท่าก็ออกได้ บ่มีปัญหาดอก แต่สำคัญว่าถ้าคลอดผิดท่าน่ะ มันจะยาก เขาจะต้องซอยเปลี่ยนท่าให้เพิ่น กรณีผิดท่าหมายความว่า เห็นขาสองขาคอบิดเนี่ย นั่นคือกรณีผิดท่า ขาหน้านะ แล้วบ่เห็นปาก แล้วคอบิด ผิดท่าแบบหนึ่ง
แบบนั้นต้องซอย
ครับ เนาะ และสองบัดนี้ เห็นตีน ตีนหน้าอยู่น่ะ ขาหน้า แล้วก็เห็นปาก ขาละ อีกขาข้างหนึ่งบ่เห็นก็ผิดท่าอีก แสดงว่าขาข้างหนึ่งเพิ่นอาจจะงอพับออกไปข้างหลัง ผิดท่าแบบนั้นนะครับ และกรณีผิดท่าอีกอย่างหนึ่งบัดนี้ คือเอาขาออก ขาหลังออก สองขาหลังออก
มื้อเช้าพากันเบิ่ง
ครับ
อ้ายว่าขาหน้าออกบ่ ขาหน้าอยู่วะ
ครับ
ออกมาเป็นขาหน้าอยู่มื้อเช้า
โอ้ ขาหน้า ขาหลัง ขาหลังออก ถ้าออกขาหนึ่งน่ะผิดท่านะครับ ถ้าออกสองขาถืกท่าใด กรณีออก ถ้าออก คนส่วนมากคิดว่าออกขาหลัง ออกผิดท่า บ่แม่น แม่นกรณีที่คลอดออกมาขาเดียวครับ คือถ้าสองขาคือถืกท่า เห็นหางก็ดึงซอยได้ครับ เพิ่นออกมาถืกท่าแล้วครับ คือยกตัวอย่างคือผิดธรรมชาติจากอย่างใดอย่างหนึ่ง คือออกมาบ่เป็นคู่ คือเห็นขาข้างเดียว นั่นแหละคือผิดท่า เห็นสองขาแล้วบ่เห็นหัวนั่นน่ะผิดท่าครับ แต่ถ้าออกมาขาหน้าสองขาเห็นหัวก็ถืกท่าดึงซอย เฮาก็ดึงซอยเพิ่น แต่ขาหลังสองขาเห็นหางก็ถืกท่าก็ดึงซอยเพิ่นได้แบบนั้น เกษตรกรสามารถที่จะปฏิบัติเองได้ครับ กรณีงัวที่คลอดยาก บางโตเพิ่นจะบ่ค่อยอยากเบ่ง เฮาก็ดึงซอยเพิ่น ถ้าเห็น
เบิ่งแล้วคือสิเบ่งบ่เป็นปานใด
ครับ เฮาก็สามารถปฏิบัติเองได้
เท่าไหร่คะ เท่าไหร่
ถ้าว่าออกคลอด ค่าเสียหายเรา ถ้าว่าคลอดออกมา คลอดมาแล้ว พอคลอดออกมาแล้ว เฮาก็ต้องดูแลสุขาภิบาลเพิ่นนะ บัดนี้ลูกเพิ่น หนึ่ง บัดครับ ภายในชั่วโมงหนึ่ง จะต้องได้กินนมน้ำเหลืองแล้ว บัดนี้ลูกเพิ่น เพิ่นได้กินหรือยังนี่
กินแล้ว
โอเค
ดูดจนหัวนม
นั่นแหละ นั่นแหละครับ คือเพิ่นแข็งแรง ต้องได้กินนมเหลือง สอง กรณีบัดนี้ ถ้าลูกเพิ่นบ่กินนม นมจะเบ่งแล้วนี่ แม่เพิ่นน่ะ นมเบ่ง บัดนี้เจ็บนม เครียด แล้วก็บ่ให้ลูกกินนม บัดนี้ เจ็บปวดนม ลูกเขากินนมก็บ่ได้ เฮ็ดให้เต้านมอักเสบบางตัวน่ะ บวม เต้านมอักเสบเลยก็ได้ครับ ฉะนั้นเฮาก็ต้องดูแลกับงัวหลังคลอดอย่างดีนะครับเด้อ พี่น้องเกษตรกรเฮา บ่ว่าจะลูกเพิ่นหรือแม่เพิ่น เฮาก็ต้องดูแล และสามบัดนี้ คือบางตัวรกบ่ออกเลยครับ รกค้าง ภายใน 5 ถึง 6 ชั่วโมง เพิ่นบ่ออก เฮาก็ต้องพยายามซอยเพิ่น คือบางตัวเฮาก็ต้องล้วงออกซอยเพิ่น แล้วก็ต้องให้ยาลดการอักเสบให้เพิ่นนำครับ แต่ถ้าบ่เอาออกเลยนี่ บางตัวนี่จะเฮ็ดให้เกิดอาการอักเสบและเน่า เฮ็ดให้ติดเชื้อ บางตัวก็ตายเลยก็ได้ครับ ติดเชื้อเพื่อเกิดจากการอักเสบ ติดเชื้อเข้ากระแสเลือด มันจะจ่อยลง จ่อยลง จ่อยลง แล้วก็เฮ็ดให้ตายเลย เห็นหลายตัวอยู่ครับ
4 ชั่วโมงแล้ว ยังว่า หมอเขียวก็มา
เกษตรกรเฮาก็ต้องดูแลอย่างดีนะครับเด้อ แล้วก็สอง สาม สี่ อย่าให้เพิ่นเครียดเด้อครับเด้อ บัดนี้ให้เพิ่นอยู่สบายๆ อย่าให้เพิ่นเครียด ลดอาการเครียดของสัตว์ ให้กินน้ำกินอาหารตามปกติเพิ่น โอเค โอเค ครับผม